มาสู่ช่วงที่3นะครับของรายการเป็นช่วงของข่าวเด่นบจนะครับทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการคัดข่าวมา2ข่าว2ประเด็นนะเรียกว่ามาเกาะติดถือว่าเป็นอะไรที่มีความน่าสนใจเริ่มจากข่าวแรกนะครับ SCGT พร้อมเปิดโรงงานตรังนะอีกครั้ง 16 มิถุนายนนี้ก็คือวันนี้เนี่ยนะเขาเปิดโรงงานแล้วนะนางสาวจิรินยานะฮะจิโรจน์กุลนะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทศรีตรังโกลฟประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่า SCGT นะเปิดเผยว่านะฮะวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะฮะโรงงานถุงมือยางของบริษัทในจังหวัดตรังนะฮะได้กลับมาเปิดโรงงานและเดินเครื่องจากการผลิตสินค้าอีกครั้งหลังที่ได้รับอนุญาตจากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยโรงงานตรังมีกำลังการผลิตถุงมือยางชนิดมีแป้งนะจำนวน 25 ล้านชิ้นต่อวันนะครับหรือคิดเป็น 28% ของกำลังการผลิตรวมทุกโรงงานที่ 90 ล้านชิ้นต่อวันนะได้มีการหยุดผลิตชั่วคราวนะตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมาเนื่องจากพบพนักงานติดเชื้อโควิด -19 นะอย่างไรก็ตามได้มีการตรวจหาเชื้อให้กับพนักงานทั้งหมดนะครับเรียกว่าก่อนกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งเพื่อตอกย้ำความมั่นใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการเปิดโรงงานจังหวัดตรังนะบริษัทได้มีมาตรการการคัดกรองและป้องกัน โควิด -19 นี้อย่างเข้มงวดนะเพื่อให้ความปลอดภัยแก่พนักงานและสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคที่เลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ถุงมือยางนะของศรีตรังโกลฟโดยมีการจัดเรียกว่าแหมคุมเข้มออกมาตรการถึง 11 ข้อนะเพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดอย่างสูงสุดนะครับ ซึ่งทางด้านของนางสาวจิรินยากล่าวว่าขอให้มั่นใจว่าบริษัทมีมาตรการดูแลพนักงานและฆ่าเชื้อ ภายในโรงงานเป็นอย่างดีนะเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้แก่ชุมชนโดยรอบนะและลูกค้าของเราโดยในกระบวนการผลิตถุงมือยางนะจะใช้ระบบอัตโนมัติแบบต่อเนื่องเป็นกระบวนการผลิตที่ผ่านความร้อนในระดับสูงนะครับและมีระบบการทำความสะอาดตามมาตรฐาน GMP นะครับดังนั้นจึงเชื่อมั่นว่าเราได้ส่งมอบผลิตภัณฑ์นะที่มีคุณภาพและปลอดเชื้อให้แก่ผู้บริโภคนะโดยนอกจากการเปิดโรงงานจังหวัดตรังในวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะด้วยว่าที่ผ่านมาได้ก็มีการกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งสำหรับโรงงาน ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมทั้งดำเนินการตามมาตรการด้านสุขอนามัยนี่อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันนะครับผมนี่คือ เรื่องราวของศรีตรังโกลฟด้วยว่าเขากลับมาผลิตอีกแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการต้องมานั่งติดตามกันนะครับในส่วนข่าวเด่นบจ.ข่าวที่2นะครับสำนักงานประกันสังคมเก็บหุ้น TU เพิ่มนะครับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.แจ้งว่าเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเรียกว่าทางด้านของสำนักงานประกันสังคมได้มีการเข้าซื้อหุ้นไทยยูเนียนกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือว่า TU เพิ่มอีกจำนวนนะครับคิดเป็น 0.0902% นะครับของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการเรียกว่าภายหลังจากที่มีการซื้อหุ้น TU เพิ่มหรือได้มาเพิ่มนี่ทำให้สำนักงานประกันสังคมนะครับถือหุ้น TU นะคิดเป็น 5.0422% ของสิทธิออกเสียงทั้งหมดของกิจการนะครับนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจ.เรียกว่ามีการอัปเดตเรื่องราวของข่าว2ชิ้น2เรื่องราว2กิจการนั่นคือของตัวของศรีตรังกรุ๊ปหรือว่า STGT แล้วก็ของ TU นั่นเองนะครับถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะครับตรงคอลัมน์ New Feed นะคุณก็จะเห็นข้อมูลข่าวสารตลอด ทั้งวันตลอดชั่วโมงการซื้อขายเรียกว่าสามารถใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเล่นหรือในการลงทุนได้สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม